สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าวชาแนลครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินมาแซ่บครับผม ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยน้ำตกเส้นหมี่ขาวครับผม น้ำตกสองชั้นพี่น้อง <laughs> บ่ต้องเอาหลายชั้นนะครับเนาะ มีแต่ตลกแล้ว ผักก็มีไอ้บักพริกจี่ครับผม สองไม้ แล้วก็ถั่วงอกครับผม แล้วก็ผักสลัดนะครับเนาะ ผักโหระพาครับ มีกะปินำครับผม คือเก่าครับผม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเนาะครับเนาะ มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับผม มื้อนี้เมนูง่ายๆ ครับผม เบรกเส้นครับผม มื้อนี้ มาแซ่บๆ นำกันครับผม โอ้ ลูกชิ้นเนื้อเปื่อย โอ้โห คือขนาด เผ็ดๆ จวดๆ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เนาะ โดนๆ กินเทื่อแซ่บครับผม จวดๆ มาแซ่บๆ นำกันเด้อครับ ก๋วยเตี๋ยวเมนูง่ายๆ มื้อนี้ แซ่บครับผม ก๋วยเตี๋ยวไอ้ ร้านมันชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวข้างวัดครับผม <laughs> เพราะว่าร้านมันอยู่ข้างๆ วัดครับผม ผักโหระพางาม ลมเย็นดีขนาดครับผม สังเกตใบไม้ <laughs> พริกจิ้มกะปิครับผม โอ้ ช้อนน้อยโพดครับผม กำลังสั่งซื้อเอาใหญ่ๆ มันจั่งซดน้ำเลยครับ โหระพา พริกจี่ จิ้มกะปิครับผม มื้อนี้บรรยากาศออกครึ้มๆ ครับผม ครึ้มๆ แบบฟ้าบ่โปร่งใสครับผม แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าครับก๋วยเตี๋ยว <laughs> จวด แซ่บคักครับผม กินเบิดก่อน เสียดายมันพี่น้อง มันเบิดยังผักครับผม แซ่บคักน้ำก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวเบิดก่อนครับ ผักเหลือ ผักสลัดอันหนึ่งครับผม แซ่บคักครับผม โอ้ แซ่บคักครับผม ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยน้ำตกสองชั้น กับผักกรอบๆ พริกจี่กะปิ โอ้ จั่งซี้เลยครับผม จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ฝากกดซับสไครบ์หรือว่ากดติดตามนะครับเนาะ ให้ช่องหิวข้าวชาแนลครับผมเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจครับ แล้วก็ขอฝากช่องไว้นำเด้อครับเด้อ ช่องหิวข้าวชาแนล ฝากพี่ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับผม แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมมาชม แล้วก็ที่มากดติดตามให้กำลังใจเนาะครับเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมีความสุข ความเจริญ ร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ลา